เป็นเครื่องมืออ่ะ
<laughs> นี่ โอ้วัดระฆัง100 ปีนี่ไง
อ่ะ อืม
ถ้าเสียนโตสมัยก่อน150,000อย่างต่ำสภาพนี้ ส่องดูก่อนนะนี่มีตายางด้วยแต่เก๊แท้ผมไม่รู้นะครับ มีกล้องให้ด้วย
100% เป๊ะ
เอ้าผมบอกว่าเก๊คุณก็ใจออกแต่ว่าคนมันชอบเนาะแต่ที่จริง ตามที่เคยเห็นจะกว้างกว่านี้ พิมพ์ถูกนะนี่เนี่ย ผมขอถ่ายไว้ก่อนนะเป็นหลักฐาน จุดตาย ขอบตัดจุดจ่ายตังค์จุดจ่ายตังค์
อืมไม่มี
เออว่ะไม่มีจริง
เออเห็นไหม
มันแน่นละเอียดเลยอะปกติมันต้องเป็นซี่แทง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 
อืมเห็นไหมมันแปลกตรงนี้แหละ
จุดตายมันตรงนี้จุดจ่ายตังค์แต่มันมีมวลสารนะ
มันแปลกตรงนั้นแหละ
มวลสารชัดเจนเลย
มันแปลกตรงนั้นแหละ
แต่ว่ามัน สีผึ้ง ก็ถูก มันต้องพระรุ่นนี้ก็ทาสีผึ้ง
เห็นไหมไอ้ตรงตุ่มนั้นมันมีรอยแตกอ่ะไอ้ตรงจุดนั้นน่ะ
เขาเรียกไข่ปลาพวกไข่ปลาเรือน
มันมีรอยแตกใช่ไหม
แต่พิมพ์มันถูก
มีรอยแตกใช่ไหมตรงจุดนั้นน่ะ
มีรอยตุ่มตุ่มเป็นเม็ดอะติ่งตรงเนี้ย
เออ แสดงมันแตกไปไง แสดงมันหลุดไป
หลุดหรือเจ้าของเก่าเขาแซะออกเขาว่าไม่สวยเปล่า
อืม ไม่รู้
มีตำหนิ มีตำหนิแล้วแซะออกเดี๋ยว ผมขอดูนานๆหน่อย
เจ้าของเก่าเป็นข้าราชการมั้ง
มัน เหรอ
อืมถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
แต่ว่าจุดจ่ายตังเนี่ยหนึ่งพิมพ์ถูกสองมีตายางอยู่ด้านหลัง เป็นวงกลมเขียนว่าอนุสรณ์สถานครบรอบ100 ปีอะไรเกี่ยวกับการระลึกถึงสมเด็จพระพุทธจันโตวัดระฆังโฆสิตาราม 2515 แล้วก็ ส่วนมากนี่เขาจะ ทาสีผึ้งนี่ก็มีสีผึ้งเนี่ย เออว่ะ เหมือนเสียนโตเลยเสียนโตไม่ใช่เสียน
เนื้อหาเขาสวยอ่ะ ตรงเนี้ย
การวางแขนรักแร้ได้หมดเลย
เนื้อหาเขาสวยนะ มวลสารอะไร
มวลสารมีหมดเลยเม็ดดำๆเม็ดดำๆเม็ดดำๆเม็ดขาวๆเป็นขุ่นๆเนี่ย
สวย อืมสวยด้วย
แต่ว่าขอบตัดเนี่ยจุดจ่ายตังคือมันต้องเป็นซี่
มันแปลกตรงนั้นไง
โอ้
เออมันแปลกตรงนั้นแหละมันดีทุกอย่างมันมาแปลกที่เดียวเลย
แต่ถ้าอยู่ในกล่องถ้าเอากล่องแท้มาใส่กลายเป็นพระแท้เลยนะขายได้ราคาเลยสมมุติอะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า มันจุดจ่ายตังนี่แหละมันก็คือตัวขอบตัดจะเป็น ทั้งสี่ด้านเลย
ข้างหลังมีคราบเหงื่อด้วยมั้งเนี่ยใช่ไหมข้างหลังมีคราบเหงื่อด้วยเนี่ยข้างหลังเห็นไหมเป็นคราบ
แทงแทงแทง ฮะ เหลืองๆเหรอ
เหงื่อ น้ำเหลืองอะไรเหงื่อผมมันเหลืองโอ้ยเกลียดเกลียดว่ะ
ก็ เป็นเรียกอะไรน้ำเหลือง
เกลียดตรงนี้ว่ะ
เขาเรียกว่า ไอ้สีผึ้ง มันระเหยมันระเหยเขาทาสีผึ้งจริงๆฮะ
เหงื่อผม เหงื่อ
ก็เหงื่อคุณมันอบเอาเข้าไป
ก็เมื่อก่อนก็ใส่กรอบสแตนเลสไว้เหงื่อมันเข้าลุยน้ำลุยฝนมาตลอดองค์เนี้ย
แต่มวลสารมีนะ
เออดีทุกอย่างแล้วเนื้อหาสวยเห็นไหมล่ะ แต่มันเสียข้างขอบเป็นแหละ
อืม
เสียอย่างเดียวเนี่ยอย่างอื่นดีหมดเลย
แต่จุดจ่ายตังค์มันก็คือที่ว่าเลยถ้าจุดจ่ายตังค์มันตรงตามที่บอก
อืม
เนี่ยพิมพ์เนี้ยพิมพ์ สมเด็จวัดระฆัง100 ปีปี2015สร้างมีมวลสารเก่ามาผสม
ดีทุกอย่างมาตายขอบ
ที่จริงขอบมันต้องมีเป็นแทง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 เป็นเส้นสายฝนน่ะมันสายฝน เนี่ยทั้งสี่ด้านเลย
สี่ อืมไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีเหมือนกันอัดด้วยเครื่องจักรแล้วอัดแน่นกระแทกเข้าไปอ่ะ
อืม
ก็มีส่วนเป็นไปได้นะที่ว่าพวกก้นคกอ่ะเพราะว่า วัดระฆังโฆสิตาราม100 ปีเนี่ย ส่วนมากจะเป็นมวลสารจะมีไม่เยอะนะแต่เนื่องจากระยะเวลาในการสร้างเยอะ พระเยอะต้องการปริมาณเยอะก็เลยอัดเอาอัดเอาบางครั้งก็อาจจะแบบว่า ขั้นตอนการที่ ปั๊มอาจจะ
ยุคนั้นมีแล้วเหรอ
ก้นคกฮะ
ยุคนั้นมีแล้วเหรอ
เครื่องปั๊มมือไงไม่ใช่เครื่องจักรนะ
มี ยุคนั้นมีแล้ว
โอ้นี่ไงนี่บล็อกที่เขาแกะนี่คือแกะจากเครื่องจักรนั่นแหละถ้ายุคสมเด็จพระพุทธจันโตสร้างเมื่อปี 2409 อ่ะ100 กว่าปีก่อนใช่ไหมอันนั้นคือเอา หินลับมีดโกนมาแกะแม่พิมพ์นะ แต่มายุค 2015เนี่ยพัฒนาแล้วเริ่มมีเครื่องจักรเข้ามาช่วยแต่ว่ายังใช้มือกดอยู่กระแทกอ่ะ ไม่ได้ใช้เครื่องปั๊มเหมือนไฮดรอลิกนะ ทีนี้ พิมพ์เนี้ยแกะได้สวยงามแล้วก็มวลสารการเร่งรัดในการสร้างก้นคกอ่ะเขาเรียกก้นคก
ทุกอย่างตรงหมดใช่ไหมทุกอย่างตรงหมดเหรอยกเว้นขอบ
มวลสารมีไงเม็ดขาวๆเนี่ย
ไม่แล้วพิมพ์เพิ่มอะไรตรงหมด
พิมพ์ถูกเลยแล้วเม็ดที่ว่าเม็ดที่คุณว่าเนี่ย ที่ว่ามันหายไปเนี่ยเหมือน
ก็แตกใช่ไหม ก็มีรอยแตกอยู่
มันแตกดิมันเป็นติ่งมันไข่ปลา
ใช่ไหมเพราะ ว่ามันมีรอยแตกผมถึงมั่นใจว่ามันมีไงเพราะมันมีรอยแตกตรงนั้นพอดีแล้วตรงจุดที่เขานั่นพอดีด้วยแต่ว่าตายขอบเนี่ย
มี แล้ว เพราะว่าพระปลอมในสนามที่ผมเคยเจอเนี่ยส่วนมากเนี่ยเนื้อไม่มีแบบนี้ไม่มีเม็ดขาวเม็ดแดงเป็นปูนพลาสเตอร์ส่วนมากปูนที่มาผสมแล้วใส่แม่พิมพ์กดพยายามทำให้เหมือนและตายางด้านหลังเนี่ยมันจะใหญ่มันจะไม่เป็นแบบนี้นี่ตายางเนี่ย
ผมชอบองค์เนี้ยเพราะผมส่องไม่เบื่อเป็นองค์เป็นพระที่ส่องไม่เบื่อ
แต่มันเสียอย่างเดียวคือนั่นแหละขอบตาม
อืม ขอบมันปริด้วยมั้ง
มันจะเป็นแทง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 เลยเนี่ยแล้วกูเห็นปุ๊บเขาจ่ายตังค์เลยเนี่ยในจุดมันตรงนี้แต่พิมพ์นี่ถูกนี่แหละหน้าอกต้องเป็นแบบนี้ เนี่ยเป็นตัว V แล้วก็ซอกรักแร้ลึก เนี่ยหน้าเป็นเหมือนเกล็ดบัวตูมลูกผลมะตูม
อันนี้เขาเรียกพิมพ์อะไร
เสียนโตเอเนี่ยจะหน้ากว้างกว่านี้ น่าจะเป็นพวกเสียนตัวบีถ้าเสียนตัวเอ
ไม่ใช่เส้นได้ใช่ไหม
ไม่ตอนดูในรูปที่มาให้ดูน่ะมันเราดูไม่ชัดไง
อืม
นี่คือเสียนตัวบีเพราะว่าเสียนตัวเอมันจะหน้านูนขึ้นมาหน่อยกว้างกว่านี้หน่อยเสียนตัวบีคือวางแขนถูกต้องเลย A กับ B นี่
ความหนาของพระได้อยู่
ได้นี่เนี่ย
ความหนา
ระฆัง100 ปีต้องเป็นอย่างเงี้ย
ความหนาขององค์พระ
พระสมเด็จระฆัง100 ปีเนี่ยการวางแขนต้องเป็นอย่างนี้เลยตีโค้งลงมาเนี่ยปื๊ดมาจรดกันตรงเนี้ยจากมือสองข้างเนี่ย ตรงนี้จะเอียงนิดๆนี่ รักแร้ก็ได้ เนี่ย มันไม่ใช่เส้นได้ ไม่ใช่ไข่ปลาเรือน เพราะว่าวัดระฆัง100 ปีมันจะเอกลักษณ์จะมีเม็ดติ่งเม็ดตรงเนี้ยนี่ถ้าใช้กล้องส่องเนี่ยมันจะเห็นไหม
เห็นว่าเป็นรอยแตก
รอยแตะคือรอยแซะออกเลยอ่ะรอยบินออกเหมือนคล้ายๆว่าเจ้าของเก่าเขาไม่ชอบอ่ะเอ้ยทำไมมีเนื้อเกินไม่ชอบแบบประมาณนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะก็อาจจะแกะออกแต่มัน
รอยบิน รอยบิน
ผมฟันธง 100% ไม่ได้ก็คือเนี่ยจุดจ่ายตังคือตรงเนี้ยมันต้องเป็นสายฝนทุกองค์จะเป็น
อืม
แล้วมันจะที่เห็นเหลืองๆที่คุณว่าเหงื่อคุณใช่ไหม
อืม
แต่ว่า ทุกองค์จะทาสีผึ้งอาจจะความร้อนอบอ้าวสมเหงื่ออะไรไหลมาเนี่ย ตายางนี่ก็ใช่เนี่ยขนาดได้เลยเนี่ยขนาดตายางเนี่ย
มันวาวทั้งองค์เลยนะ องค์
ก็สีผึ้งมันออกความไอ อากาศร้อนชื้นอ่ะ
สองสวยองค์เนี้ย
ตายางก็ใช่เนี่ยขนาดนี้เลย ขนาดดูลางๆเลือนๆจางนั่นเนี่ย ใช่ไหมCNS
อืม
โอเคไหม
พี่ยืมกล้องพี่ยืมกล้องพี่หน่อย
ผ่านไหม
เอ็ดหลับแล้ว
แล้วไปปลุกก็ตื่นมา
เอาหลับโอ้ตื่น
เขากำลังนอนสบายเลยปลุกเขา
เอา
กำลังฟังเคลิ้มเลย
ตายเรากำลังวิเคราะห์
กล้องนี้ส่องดีกว่า
กล้องเขาเนี่ยสบายตา
แคนนอนปลอม
เห็นนั่น
ซื้อมาเท่าไหร่นะ1,000 2,000
ซื้อมา1,000
จะขายต่อเท่าไหร่250
ใช้500
โอ้ ทำไมไม่ถูกหวยวะจะซื้อไว้เลย
ชอบนะมวลสารก็สวย
นี่กล้องนี่สบายตา นี่มีมวลสารหมดเลยรอยแย่ๆข้ามเนอะๆเนี่ยตามใต้ซอกเนี่ย
ไปพันทิพย์ไป
1 2 3
ไม่ไปแล้วไม่มั่นใจ
มันขาดอย่างเดียวคือขอบตัดไม่ได้ช่างเอส
เก็บไว้ ดูมีความสุขก็พอแล้ว
แต่มวลสารมันใช่เนื้อมันใช่ มันมีเม็ดขาวก็คือผงเก่าที่เขามาบดผสมใส่
คนครกเหรอ
ก้นคกคือมันเยอะเยอะจนคล้ายๆว่า กรรมวิธีในการสร้างตัวนี้ตัดไม่เหมือนเพื่อนนะ แต่มีร่องรอยการตัดนะมันตรงแรงกระแทกอัดเนี่ยถามว่าปี 2515 หรือ100 ปีที่แล้วเนี่ยมันมีเครื่องจักรอย่างมีแล้วแต่ใช้มือกด
ดูรอยบิ่นตรงนิ้วโป้งพี่เห็นไหมนี่ตรงนี้บิ่นดูเนื้อในเห็นป่ะไม่ใช่ปูนเห็นป่ะเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยเห็นป่ะ
เป็นเนื้อเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่นี่แหละเขาเรียกเนื้อผง
เนี่ยเนื้อเดียวกันเลยเนี่ย
นี่แหละเนื้อผง
เนี่ยคือแบบแท้ๆเลยเนี่ย
แล้วดูตามใต้ฐานสมาธิหรือฐานต่างๆจะมีเนอะๆนะมันแย่ๆนะหมายความว่าผสมน้ำเปียกยังไม่แห้งดีแล้วมากดใส่แม่พิมพ์อ่ะพอกดแล้วมันจะแย่ๆเนอะๆ เนื้อมันได้อ่ะ
สวยเนาะ
สวยสวยนี่แหละ
สวยมากเลยองค์เนี้ยชอบ
นี่ยิ่งโดนเหงื่อยิ่งมันขึ้นเลยเขาเรียกว่าใส่แกะน้ำมันตังอิ๋วไงน้ำมันตังอิ๋วนี่มีส่วนผสมทำให้พระแข็ง แล้วผงพอมาเจอน้ำมันตังอิ๋วมันก็ เงาวับเลยยิ่งแห้งยิ่งอายุนานขึ้นไปนี่เงาเขาเรียกว่าเนื้อมันปูอ่ะ โอ้สวยสวยสวย นี่ข้างหลังนี่มี ผงวิเศษเพียบเลยผงที่ผงเก่ามาบดผสมใส่อ่ะ จะเยอะกว่า
เยอะกว่าที่เคยถ่ายรูปลงในนั่นอีกนะ
โอ้ย
ในเว็บในอะไรพวกเนี้ย
อันนั้นเนื้อปูนเนื้อผงล้วนๆเลยไม่มีผงเก่าเท่าไหร่เพราะว่า สร้างพระจำนวนมากไงพอสร้างพระจำนวนมากผมก็เลยแบบว่ามันน้อยแต่องค์นี้ก้นคกก็เป็นไปได้การตัดขอบ